สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม FIFA ONLINE สามมาอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาแลกเชลครับ ก็เป็นนักเตะปีใหม่นะครับ ก็คือหลังที่เขาอัปเดตมาก็เป็นปี แอล พี หรือ Loyal Player หรือเปล่าวะ น่าใช่แหละ ก็เดี๋ยวมาดูราคาก่อนก่อนที่จะเปิดนะครับ โอเคครับ ก็ไม่ได้ทำคลิปเปิดฟีฟ่ามาหลายวันแล้ว ก็ทำซะหน่อย นี่ครับ แอล พี โอ้ย เดี๋ยวใครมันแพงสุดวะโรนลโดไหมเออสี่ร้อยเก้าสิบ ก็เรามาดูเลยว่าจะได้อะไรนะครับ อ่า นี่ไงผมได้เดินมาแล้ว รับรางวัลเลยครับ อ่า โอเคสามใบครับ ขอเปิดใบนี้เป็นการแบบไทยไทยบาปก่อน อ่า มาเซโลมาประจำไอ้เหี้ยกูเปิดทุกครั้งได้ไหมทุกครั้ง โอเคครับ มาแล้วมาเปิดกันเลย มาดูราคานักเตะครับ อุ้ยห้าร้อยใช้ได้นะเราขอคัดก่อนครับ คัดมั่วๆครับ มันเป็นสูตรของผมเอง โอเค เรามาเปิดทีละใบครับ ใบแรกก็ไปครับ อุ้ยร้อยเก้าสิบสามล้าน โอ้ย ใช้ได้ครับ โอเคครับ ไม่เจ๊งเลยนะครับ ใบที่สองครับ ไปสิบล้านเดมาคอสไอสัตว์เอ้ย โอเคครับ เราก็ได้มาแล้วครับ ใบสุดท้ายครับ ไป ปุ๊บ มันเริ่มย่ำแย่ขึ้นเรื่อยๆ โอเคครับ หมดไปแล้วสามใบ โอ้ได้เวลูนี่นะครับ โอ้สุดยอดจริงก็โอเคครับ สุดยอดสุดยอด ได้ประมาณสองร้อยล้านอ่ะ ประมาณสองร้อยล้าน โอเคครับ เชลมันเหลือ แล้วก็ย้ายมันเหลือครับ แล้วก็มาเปิดแพ็คนี้ต่อครับ แพ็คที่มันเป็น วี ไอ พี นะครับ โอเค หรือว่าเปิดแพ็คอื่นดีวะ ดูหน่อยดิ นี่ไงเอ้ยแมวเอานี่แหละ มันได้เอ่อ วี ไอ พี ด้วย เดี๋ยวซื้อเลย ไป เราไปลุยกันเลย ย้ายมันเหลือครับเราบอกแล้ว เราไม่ให้มันเหลือครับ ท็อปร้อยครับ เรามาดูราคากันก่อนครับ เออ เอาร้อยสามสามล้านอย่ามากูจัดโดยมั่วๆเหมือนเดิม ดูว่ามันได้ตัวอะไร สัตว์เอ้ย มาครับสาม สอง หนึ่ง ปุ๊บ เออ เอาสี่ล้านไอสัตว์เอ้ย แหม่โอเคครับ ฝากอ้อจบไปแล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ที่ช่องซีโอนายครับ กดติดตามหนะครับ มันไม่ยากแล้ว กด กดไปเลยครับ โอเค วันนี้ก็ลาไปก่อนครับ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็เดี๋ยวติดตามชมนะครับ โอเค วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ